โอ้เอ็นเลียวแม่งกากหมาจัดโคตรโคตรกากเลยมึงทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย17มึงกดตัว meta มาทำหาอะไรเชื่อผมหรือยังว่ากด meta มาไม่ได้เกี่ยวหาเลยเนี่ย ปัญญาอ่อนคือทำไมวะระบบเกมมันเป็นอะไรวะทุกคนคือสอบ rank คือต้องส่งแบบ พวกปัญญาอ่อนมาเล่นอยู่ในทีมหรือไงวะมึงเป็นเชี่ยอะไรวะแล้วกูจะไปกดไลค์มาทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมถ้าแพ้ตกถ้าชนะขึ้นก็คือตอนนี้เราคือผมต้องเอาเอสเรียวให้ได้เว้ยทุกคนผมพูดเลยนะตอนนี้ไม่ต้องคิดเลยเว้ยต้องเอา S เรียวให้ได้นะครับตัวอื่นห้ามแล้วต้อง S เรียวเท่านั้นนะ Give me S เรียว ฮะ What the fuck อะไรวะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรวะ
Trust me?
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
คือผมงงมากเว้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะแลกตัวกับผมหรือเขาจะให้ผมไป support คือผมไม่รู้อะไรเลยเว้ยทุกคนผมงงมากสเตรบอน <laughs> ไม่ ผมไม่ยอมใครคิดว่าผมจะชนะเกมนี้นะทุกคนใครคิดว่าผมจะแบกเกมนี้ได้นะผมกด1นะใครว่าไม่รอดกด2ผมว่า น่าจะไม่รอดเอาที่ทำไมผมกลายเป็นผมอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นผมอยู่คนเดียวเหรอฮัลโหล ทำไมกูอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยหรือว่าไหววะเฮ้ยผมอาจจะไหวก็ได้นะเราเอา2 carry กดดันไงเป็นแผนเราคุณไม่รู้เองมัน meta ไหนเราอย่าลืมนะว่าคนจีนเล่นเยอะกว่าเรากำลังอยู่ใน meta จีนนะผม meta จีนคิดอะไรไม่ออกกด carry มาก่อนนะดูดิผมโคตรรวยอ่ะเฮ้ยผมเก็บเงินฟรีมากเลยนะโอ้โหแต่แพ้ได้ไงเนี่ยงงจัง ดูเดือดเลือดพล่านดูเดือดเลือดพล่านครับ เอาตายนะตายนะตายนะ เชี่ย โอ้เดียวไม่ตายไม่เป็นไรนะเฮ้ยผมสู้ได้อย่างนี้สู้ได้ชัวร์สู้ได้ชัวร์ผมมั่นใจว่าผมสู้ได้ชัวร์เอาเว้ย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 เอาไป20สอบไหม <laughs> ผมไม่สอบนี่ทุกคนหัดเชียร์สตรีมเมอร์เป็นไหม <laughs> ไม่ใช่แช่งอย่างเดียวเห็นปะเราเคลียร์ปุ๊บเรากลับบ้านเราเคลียร์ปุ๊บเรากลับบ้านเราเคลียร์ปุ๊บเรากลับบ้านโถ่เอ้ยแพ้ยังไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ยมันไปล่างมันไปล่างแล้ว ดันดันดัน โอเคมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างมัน เสร็จโกเสร็จโก เจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะ แม่งเริ่มพิมพ์จีนอีกแล้ว
How tempting.
เจ็บไหมล่ะตรงนี้ดิ <laughs> ไม่มีพวกมึงก็สู้ไม่ได้หรอกเอาเว้ยเอาเว้ย การสอบแรงครั้งแรกของใจร้าวจะต้องไม่พังพินาศ ใช่ตัวถ้าตัวผมเกิดอะผมโอกาสชนะมาแน่นอนตอนนี้เนี่ยอาคาริเนี่ยกำลังจะเดบิวต์เข้าสู่โคโนฮะทุกคนนะมันจะเป็นนินจาอีกตัวหนึ่ง นี่ไงครับ บอกแล้วอย่าประมาทพลังของจิ้งจอกเก้าหางนะใช่ไหมคุรามะ มาผมออกเราไปนอนกันเลยเนาะมาเอาหมวกน้องหมวกน้องหมวกเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเลนนี่มันเปลี่ยนเลนหนีผมนะ
How tempting.
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย
Ally slain. Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Shut down.
เชี่ย แรงจังวะทุกคนผมเดินไปนิดเดียวผมเกือบตายเองเนี่ย
No one will stand in my way. Turret lost. Ally slain. Middle turret under attack.
นี่ไงนี่ไง โยกหน้าสั่นไปสิมึงโอ้โคตรแบกเลยวะแบกจัดเลยวะ ดันเข้าไปดันเข้าไปดันดันกดดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปอุ้ยชิบหายแล้วมึง ดึงคลิปดึงคลิปออกดึงคลิปออกมันต้องไม่ได้ฟาร์มทุกคนมันต้องไม่ได้ฟาร์มได้อยู่ปะได้อยู่ปะ คืนนี้ stream ไหมคืนนี้ stream ไหมผม เออ ปั๊บชิบหายแล้ว เชี่ยไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย เชี่ยทุกคนไอ้จาวานมันมาจากไหนวะ ผมไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยสวย เฮ้ยชนะว่ะทุกคนชนะว่ะ ชนะว่ะ ผมว่าตอนเนี้ยผมได้ข้อคิดแล้วว่าการที่เราจะสอบ rank meta ไม่ใช่ทุกอย่างนะผมการทำให้ทีมเราเองงงแล้วทีมตรงข้ามงงนั่นแหละคือที่สุดของการสอบ rank จำผมไว้อย่าใส่ความจริงจังในการเลือกตัวอย่าคิดว่าตัวที่คุณหยิบมาจะเก่งที่สุดจงหยิบตัวให้มึนที่สุดเดี๋ยวมึงจะชนะเองนะครับผมพูดเลยนะตอนหยิบตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดอะไรอยู่นะฮะ ตอนแรกไม่ได้พูดแบบนี้อะไรผมไม่มีการโวยวายทั้งนั้นทุกคนการแสดงล้วนๆการแสดงล้วนๆสอบแรงคือต้องส่งแบบพวกปัญญาอ่อนมาเล่นอยู่ในทีมหรือไงวะผมเป็นสตรีมเมอร์ผมต้องแสดงให้เนียน เชี่ยมาตายีเมื่อไหร่มึงจะเลิกไปโบกแบบนั้นไม่ได้กูงงมากเลย
Enemy slain. Slain an enemy. Enemy slain.
แกจะจับ จิ้งจอกเก้าหางอย่างฉันเหรอ มันต้องมา5 คนเว้ย
Enemy turret destroyed.
จบแล้วป่ะจบแล้วป่ะ
Enemy slain.
ไอ้เหี้ยชนะ ชนะ บัดนี้ อาคาริ ไม่ใช่เมนอีกต่อไป แต่คืออารีนั่นเอง สอบแรงเหรอ สอบแรงเหรอ สอบแรงเหรอสอบแรงเหรอ อาถรรพ์น่ะไม่มีจริงหรอกสำหรับคนอย่างผมอะ ชนะโคตรเร็ว ได้เลื่อนระดับแล้วว้าว Yeah silver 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 กดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลยครับกดไลค์ให้เลยครับ นี่เราได้ S ด้วยอ่ะโคตรเดือดเลยอ่ะ น้ำเมจ18,000อ่ะทุกคนต้องตัดคลิปแล้วนะโอ้โหสอบแรงตาแรกเกือบแพ้พลิกชนะได้ด้วยพลังของใจร้าว <laughs> อึ้งกันหมดเลยอึ้งกันหมดเลยอึ้งกันหมดเลยเปลี่ยนเมนไวจังโอ้ยผมไม่เล่นผมแบบไม่รู้จักหรอกอาคาริตัวอะไรบ้าบอ